หลังจากที่ไปอยู่เกาหลีมาเกือบ 8 กลับมาไทยก็เติมเต็มให้ครอบครัวแบบเต็มที่เลย
ปี
พาครอบครัวไปกินไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่แหม่มพาทุกคนมาพาแม่กับพาลูกๆเขามาเที่ยวในตัวเมือง
เที่ยว
ก็เลยได้แวะไปงานของป๋าหม่ำจ๊กได้ไปเจอป๋าเทพโพธิ์งามพร้อมค่ะ
เมือง มก
ป๋าเทพตัวจริงคือใจดีมาก
ค่ะ
ยังบ่แก่เลยเด้อค่ะทุกคนแล้วก็ไปเจอดาราอีกหลายคนเลยค่ะ
แล้วค่ะ
หลังจากที่ไปเจอดาราไปถ่ายลงถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เฮาก็ไปต่อกันเลยค่ะ
คุณค่ะ
แม่เป็นคนที่แบบบ่ค่อยมักขึ้นบันไดเลื่อนเด้อ แต่ว่าเนื่องจากที่พาไปบ่อยแล้วก็เริ่มสิคล่องนิดนึงแล้ว
จ้า
เมื่อก่อนนะกว่าสิขึ้นไปได้
ค่ะ
โอ้ ทุกคนเอ้ยได้จูงแขนขึ้นเอาเด้อค่ะ
ต้อง
แต่ว่าตอนนี้นางเริ่มคล่องแล้วเฒ่าเนาะค่ะ
คนค่ะ
บ่ค่อยได้ออกไปไสมาไส บ่ค่อยได้เข้าเมือง
หลังจาก
ที่พาไปเที่ยวบ่อยๆก็เริ่มคล่องก็เริ่มชินกับทุกอย่างแล้วเฮาก็เดินดิ่งไปที่ร้านสุกี้กันเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เพราะว่าเฮาหิวมากตอนนั้นก็พาไปกิน
มื้อนั้น
MK ค่ะทุกคน เพราะว่าคุณแม่กับลูกคนน้อยของแหม่มน่ะมักกินเป็ดย่าง
ค่ะ
MK มากๆพนักงานเขาก็เอาน้ำจงน้ำจิ้มมาเสิร์ฟเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย
เลยค่ะ
อันนี้ก็พาทุกคนไปเปิดหูเปิดตาเนาะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้วิวัฒนาการเขาไปหลายล้ำหน้าหลายสิบอกว่าสมัยก่อนแหม่มก็เป็นสาว
อยากแล้วค่ะ
MK นะ เมื่อสมัยอายุ
นะคะ
16-17 ปีเคยเป็นพนักงานอยู่ MK แต่ว่าสมัยนี้เขาสะดวกสบายแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เวลาสั่งอาหารแต่ละเทื่อก็คือสั่งเอาตามหน้าจอเลยเทคโนโลยีสมัยนี้คือล้ำหน้ามากๆเลยลูกชายคนน้อยของแหม่มก็ตั้งใจเบิ่งแบบสุดฤทธิ์เลยค่ะ
เทค ค่ะ
เพราะว่าเขามักมักทุกคน หลังจากที่สั่งอาหารได้บ่นานสักพักหนึ่งอาหารก็มาถึงแล้วเมนูแรกของเฮาก็คือเป็ดย่างตัวใหญ่ๆเลยสมัยนี้ก็ดีเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ สมัยจ้า
มีรถที่แบบว่าคอยเสิร์ฟอาหารโดยตรง สมัยตอนที่แหม่มมาทำงาน
สมัยเลย
MK แหม่มยังได้เดินเสิร์ฟเบิดมื้อเลยค่ะทุกคนเสิร์ฟจนปวดขาน่ะ
เดินขา
แต่ว่าสมัยนี้คือสบายมากๆทุกคนเบิ่งเป็ดย่างน่ากินสุดๆเลย
มาก
หลังจากที่มาเสิร์ฟอาหารแล้วรถเขาก็กลับไปที่
ค่ะ
อ้าว หลบหลบหลบ นั่นบ่หลบชนเลยค่ะ แล้วเมนูต่อไปก็มาทุกคนค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือบะหมี่หยกนะ บะหมี่หยกนี่เป็นเมนูที่แบบลูกชายคนน้อยแหม่มโคตรมักเป็ดย่างของเขาก็โอ้โห
คะ เลย
อร่อยสุดๆเลยค่ะ เบิ่งน้ำ อื้อหือ ฉ่ำมาก มื้อนี้เฮาก็สั่งมาทั้งหมดมีแต่ชุดใหญ่เด้อ
แม่
เพราะว่าเบิ่งแล้วคงสิกินหลายกันทุกคนเลยจ้า
ค่ะ
เพราะว่าหิวนี่หม้อก็เริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ตอนมาก
เบิ่ง อื้อหือ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะอาหารแล้วก็มีเมนูหนึ่งที่แหม่มมักกินมากๆเลยก็คือปอเปี๊ยะสดค่ะทุกคนอยู่ไสก็บ่แซ่บคือของ
แล้ว กินค่ะ
MK แหม่มบอกเลย MK อร่อยสุด แหม่มมักกินสุดๆเลยเด้อค่ะสำหรับปอเปี๊ยะสดนี่หม้อก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้
พี่โมเดลก็จัดการใส่ทุกอย่างลงไปเลย คลิปนี้เป็นคลิปเก่าเด้อค่ะที่แหม่มเพิ่งเอามาตัด
ค่ะ
คลิปแหม่มก็หลายหลายทุกคนค่ะ
ต่อ
คลิปยาวนี่หลายคัก แต่ว่าบ่มีเวลาตัดต่อ บ่มีเวลาพากย์เสียงเลย มื้อนี้มีเวลาแล้วก็เลยเอามาตัดต่อจักหน่อยหนึ่งหม้อเดือดเป็นตาแซ่บแฮงทุกคนค่ะ
ค่ะ อุ๊ยหนึ่ง
พี่โมเดลก็จัดการเลยโน่ก็คือโซ้ยบะหมี่เขียวอย่างเดียวเลยค่ะ
โตค่ะ
นางมักสุดๆเลย มื้อนี้เฮาก็สั่งน้ำทั้งสองอย่างเนาะค่ะ
จ้า
เป็นน้ำดำแล้วก็เป็นน้ำธรรมดา ก็แซ่บทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ
ดา
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ยายหลานสองคนก็กินเอากินเอาเลยค่ะทุกคนค่ะ
<chuckles>
แล้วมื้อนี้นางสองคนก็กินได้หลายหลายเป็นลูกก็คือเห็นแม่ได้กินแบบนี้ก็คือมีความสุขแล้วล่ะพยายามชดเชยให้เวลาที่เสียไปเนาะค่ะตั้ง
คน ก็ค่ะ
8 ปีนี่มาแล้วมาแล้ว
นี่
ซิกเนเจอร์ของร้าน โอ้โห น่ากินมากสไลด์เนื้อสไลด์ค่ะทุกคน
หมูส
โอ้โห เบิ่งเขาจัดตกแต่งแบบสวยงามสุดๆเลยเนื้อแบบนุ่มๆเด้งๆกันเลยทีเดียว
เนื้อ
อื้อหือ ทุกคนค่ะไปกับน้ำลายสอไปท้องฮ้องจอก
พาก
แล้วมานั่งพากย์เสียงตอน
โจ๊ก
4 ทุ่มหิวสิคะทีนี้โอ้ย
โอ้
ทุกคนค่ะ อยากกินอีกแล้วค่ะ ไอออกทวนๆกันเลยทีเดียว
ค่ะ
อื้อหือ น่ากินมากใส่ต้องหาเวลาไปจัดอีกซะแล้วค่ะทุกคนค่ะ
สง
หิวอีกแล้วนี่เนื้อเด้งๆกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน
นี่
อื้อหื เนื้อเขาก็สดมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งมีความแบบนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะเป็นเนื้อสไลด์เนาะค่ะทุกคนค่ะ
เขาสิ
เอาไปจุ่มลงในน้ำร้อนแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วลวกกินแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ
แม่มักค่ะ
ถ้าต้มไว้นานแบบว่ามันเหนียวจุ่มๆแบบนี้แป๊บเดียวเอาขึ้น
จุ่ม
โอ้โห เนื้อฉ่ำมากแม่
แล้วแม่
คนมักกินสไลด์แบบสามชั้นสุดๆเลยค่ะ อุ้ยแซ่บของคาวเสร็จแล้วของหวานก็ตามมาสิพี่โมเดลก็สั่งของหวานแล้วก็สั่งไอติมมาให้น้องเลยว่าน่ากินทุกอย่าง
กินของ คะ บอก
แต่ว่ามื้อนั้นน่ะแหม่มบ่กินของหวานเพราะว่าแหม่มอิ่มมากสองคนยายหลานกินกันเนาะค่ะ
ให้
โอ้โห เบิ่งกำลังแบ่งกัน ทุกคนเบิ่งน่ากินมากของคุณยายก็สิเป็นไอศกรีมผสมลอดช่อง
ของค่ะ ของ
โตโน่ก็เป็นไอศกรีมช็อกโกแลตนะคะ อุ้ยน่ากินจังเลยหลังจากที่รถมาส่งของแล้วก็กลับไปหม่องเดิมค่ะ
เลย
อุ้ยเลิศเนาะค่ะแบบนี้เนาะแบบนี้ก็สิดีต่อเจ้าของกิจการ
ถ้าแบบ
เพราะว่าลดค่าใช้จ่ายลงว่าก็บ่ดีตรงที่ว่าคนก็สิบ่ค่อยมีงานเฮ็ด
แต่ว่า
แต่ว่าสมัยใหม่เนาะค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ
อิหยังพอเซฟได้ก็เซฟเนาะ แบบนี้ก็โอเคคุณนายแม่ก็กินไปยิ้มไปเว้าไป
คุณอยู่
โอ้ย มีความสุขนี่แหละค่ะแค่ได้เห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวเฮาก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะคิดไว้ว่าแม่สิพาทุกคนไปกินไปเที่ยวแบบนี้เดือนละ
นี่แฮง แม่เนาะ
ถือว่าเป็นกำไรชีวิต
ข้างค่ะ
ถือว่าชดเชยให้คนในครอบครัว ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ